เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็นเสนอข่าวไม่เลือกข้าง SMS ข่าวด่วน Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
พี่แดนคะตอนนี้น้องโดนรถเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็ น้องเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับแต่เห็นเขาโทรมาบอกเขาก็มีคนช่วยดูแลช่วยเคลียร์คุณพ่อคุณแม่อะไรกันแต่ว่าก็ไม่มีอะไรตอนนี้รู้สึกซ่อมกระจกเรียบร้อยแล้ว
แพตตี้ แพตตี้ตกใจไหมได้โทรมาเล่าให้เราฟังไหมคะเหตุการณ์เป็นยังไง
เขาโทรมาในตอนที่ทุกอย่างเคลียร์หมดแล้วครับเราไม่ได้ฟังเสียงตอนว่าเขาตกใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย
พอเราได้ยินรู้สึกไงบ้างครับ
เป็นห่วง
เขาตกใจนึกว่าเขาอำคนที่ตกใจน่ะคือเราครับคือ
อา
เขาโทรมาเนี่ยเสียงเขาล้านลามากอะ
อืม
เสียงแบบเนี่ยโดนทุบกระจกเลย เฮ้ยอำเปล่าอะไรเงี้ยจริงๆใครจะมาอำเรื่องนี้แต่ก็ยังหัวเราะอยู่ไงเรา ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายน้องก็ส่งรูปมาให้ดูแล้วก็โอเค
รถเสียหายยังไงบ้างคะเห็นว่ามีทรัพย์สินหายด้วย
ก็มีกระเป๋าหายครับแล้วก็กระจกก็แตกไปข้างหนึ่งแล้วเหมือนวิทยุมีรอยโดนงัดแต่งัดไม่ออก
เราแบบว่ามีแบบว่าโทรหาเขาบ่อยๆขึ้นไหมคะด้วยความที่น้องเขาเพิ่งแบบโดนทุบกระจกไปมีเป็นห่วงมาก
เป็นห่วงมากขึ้นไหม
ก็ เราก็เหมือนเดิมนะครับแต่ผมว่าถือว่ามัน อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วครับเราก็ป้องกันได้ก็ดีนะครับผมจริงๆรถน้องเขาก็จกใสด้วยนะครับฟิล์มเขาใสก็ เราเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าแบบให้ติดฟิล์มอะไรเงี้ยครับตอนนี้ก็ติดเรียบร้อย <laughs> อาจจะ
มีรถคนร้ายเจอตัวหรืออะไรยังไง
เขาบอกว่าแถวนั้นเนี่ยมีการขโมยลักษณะนี้เกิดขึ้นบ่อยนะครับซึ่งตอนแรกน้องเขาก็ไม่ได้อยากให้เป็นข่าวครับแต่เห็นเขาคุยกับทางคุณพ่อคุณแม่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเป็นข่าวแล้วอาจจะทำให้ทุกๆอย่างดีขึ้นในสำหรับ คนอื่นด้วยอะครับ
แล้วอย่างงี้จะไปรับไปส่งแทนไหมคะจะได้ไม่เป็นห่วง
โอ้โฮ <laughs> เอาแบบก็เท่าที่ได้ครับ
อืม
เท่าที่ได้ครับ
<chuckles> อาถามถึงวาเลนไทน์จะถึงนี้มีโครงการจะพาน้องไปไหนหรือเปล่าคะ
ครับ วาเลนไทน์นี้มีคอนเสิร์ตนะครับของ The Melody เนี่ยแหละครับครับก็ต้องร้องเพลงแล้วก็ซ้อมคอนเสิร์ตเยอะหน่อยอะครับ
ได้ชวนน้องไปดูด้วยไหมคะ
แล้ว
ก็ชวนนะครับจริงๆก็ชวนซึ่งน้องเองก็อยากมาเพราะว่ามันเป็นการทำบุญนะครับน้องเองก็อยากทำบุญด้วยนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่างๆหรือเปล่า
ถ้าน้องสมมติว่าถ้าน้องไปได้จะมีเซอร์ไพรส์บนเวทีบ้างไหม
ไม่น่าจะมีครับอันนี้ไม่น่าจะมีครับ
แล้วมีเตรียมของ
แต่ไม่มีงอนกันใช่ไหมคะว่าทำงานนะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
มีเตรียมของขวัญอะไรพิเศษไหมเอ่ย
มีเตรียมของขวัญอะไรไหม
ของขวัญนะครับ ยังไม่ได้เตรียม <laughs> ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยอะครับ
น้องมีเปรยๆว่าอยากได้อะไรเป็นพิเศษไหมคะ
อืม ไม่มีครับน้องก็ไม่ค่อยอยากได้อะไรเท่าไรครับ
อ่ะพี่แดนคะทีนี้เราภาพยนตร์เราเข้าชนกันสองเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอุปสรรคอะไรไหมคะ
ภาพยนตร์เข้าชนกันสองเรื่องแต่ก็ยังดีตรงที่ เป็นภาพยนตร์คนละแนวนะครับเป็นโรแมนติก อันนี้เป็นโรแมนติกเป็นดราม่านะครับอันนู้นก็จะยิ้มยิ้มหน่อยนะครับซึ่ง ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนะ
พี่แดน
ไม่แปลกจากเรื่องเก่าที่ดีแล้วเรื่องนี้เราจะคาดหวังให้มันดีกว่าเรื่องเก่าไหม
ก็ของผมเอง เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับในเรื่องของการแสดงแล้วเนี่ยส่วนการคาดหวังอะไรเงี้ยเราก็ปล่อยให้ เป็นของทางผู้กำกับแล้วก็เจ้าของทุนแล้วกัน <laughs> ครับ
กลัวคนดูจะเบื่อไหมครับเพราะเห็นเราตั้งแต่ปลายปียันวาเลนไทน์เลย
แดนสองเรื่อง
ก็ ผมว่าคนเบื่อก็อาจจะมีนะ <laughs> แต่ว่าคนไม่เบื่อก็คงมีมั้งครับแต่ก็เราก็พยายามเลือก เล่นภาพยนตร์ให้มีความแตกต่างกันบ้างในเรื่องของ character นะฮะซึ่งก็หวังว่า ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองชมดูก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนี้ว่าเป็นยังไงนะ
แล้วพี่แดนจะทำภาพยนตร์เองไหมคะ
ก็ทำครับน่าจะ ใช่ครับก็เดี๋ยวจะบวงสรวงแล้วครับ
เมื่อไหร่
บวงสรวงวันที่10นี้ครับก็เชิญชวนผ่านนี้ไปเลยแล้วกัน
อืม
เรื่องชื่อมีชื่อเรื่องอะ
ชื่อเรื่อง เดี๋ยวรอทางสหสรุปอีกทีหนึ่งครับ
นักแสดงใครคะ
นางเอก นางเอกเป็นน้องแพตตี้ครับ
อืม
ครับ
อันนี้เล่นเองด้วยใช่ไหม
อ
อันนี้เล่นเองใช่ไหมื
ม
เล่นเองด้วยใช่ไหมคะพระเอกเหรอครับ
<laughs>
วันที่10นี้ใช่ไหม
10นี้ครับ
กี่โมงยังไงคะบอกรายละเอียดนิดนึง
ก็ประมาณ10โมง11โมงครับที่บารมียูครับ
เป็นหนังรักใช่ไหม
หนัง romantic comedy อ่ะ
เราเล่นด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
เล่นด้วย
อา
อ
คือหมายถึงว่าแดนเล่นด้วยแล้วกำกับด้วยใช่ไหมคะ
ื ม ใช่ครับ